ฉันมีสองมือ หิ้วถือของได้ ปากลิ้นนั้นไซ ใช้ชิมรสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแจ็คอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยของประสาทสัมผัสนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนในเรื่องของ ตา หู และจมูก ใช่ไหมคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนอยู่สองเรื่องนะคะ มีมือ แล้วก็ปากลิ้นนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูมือกันก่อนนะคะ เด็กๆ มือนะคะ เอาไว้สำ เอาไว้สำหรับสัมผัสนะคะ จับแล้วก็สัมผัสผิวนุ่ม แข็ง เรียบ แล้วก็ขรุขระนะคะ ต่อไป ปาก ลิ้นนะคะ ปากลิ้นนะคะ เราเอาไว้ชิมรสชาติใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆมองดูภาพข้างบนนะคะ อันนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ อ่า เป็นภาพของมะนาวใช่ไหมคะ มะนาวเมื่อเด็กๆทานเข้าไปแล้ว ทานมะนาวลงไปนะคะ เด็กๆจะรู้รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติจะเปรี้ยวใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ดูรูปต่อไปเลยค่ะ รูปอะไรคะ เป็นรูปขนมหวานใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆทานขนมหวานเข้าไปเยอะๆนะคะ เด็กๆจะมีรสชาติเป็นยังไง รู้สึกหวานใช่ไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆเวลาทานขนมหวานลงไปเยอะๆ เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ ฟันจะได้ไม่ผุ ต่อไปดูรูปต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย อ่า เป็นรูปของ มะระใช่ไหมคะ มะระเด็กๆเคยกินไหมคะ เป็นรสชาติยังไง มะระเป็นรสชาติขมใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆชอบทานกันไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาสังเกตดูมะระนะคะ มะระมีมันเป็นรูปยังไงคะ อ่า เป็นผิวที่ขรุขระใช่ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆเราได้รู้จัก หน้าที่แล้วก็การรับรู้สัมผัสของมือและก็ปากลิ้นไปนะคะทีนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆนะคะอยู่สามหน้านะคะเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะแล้วเราเปิดไปดูหน้านี้กันเลยนะคะ อ่าหน้าแรกนะคะ หน้าแรกจะเป็นการ ชิมรสนะคะ เด็กๆดูแล้ว รูปภาพมีรสชาติยังไงเด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกใส่ในช่อง ที่ ว่างใช่ไหมคะ อ่าต่อไป แบบฝึกหัดหน้าที่สอง หน้าที่สองจะเป็นการระบายสีภาพนะคะตามสีที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆทำได้นะคะ อ่าต่อไป หน้าที่สามนะคะ หน้าที่สาม จะเป็นกิจกรรมแสนสนุก กิจกรรมแสนสนุกให้เด็กๆดูสังเกตภาพนะคะแล้วเด็กๆก็ไปเติมตัวเลขใส่ในรูปวงกลมข้างล่างนะคะเด็กๆทำได้ไหมคะ ง่ายไหมคะเด็กๆอ่าคุณครูรบกวนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยดูน้องทำการบ้านตรงที่น้องไม่เข้าใจและน้องทำไปไม่ได้ด้วยนะคะด้วยการอธิบายให้น้องนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ คุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเวลาออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเวลาออกนอกบ้านนะคะสวัสดีค่ะ